I think what we're seeing is
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี เห็นทุกคนตื่นเต้นนักตื่นเต้นหนากับการ มีการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามประจำวันในรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ ก็คือว่าท่านผู้ชมนั้นชอบนะฮะหรือไม่ชอบคณะรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตรสองนะฮะยิ่งลักษณ์ชินวัตรสองนะครับคณะรัฐมนตรีชุดนี้ชอบหรือไม่ชอบนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้นะครับแสดงความคิดเห็นกันและเดี๋ยวตอนท้ายรายการผมจะสรุปว่าตกลงแล้วท่านผู้ชมส่วนใหญ่ที่ชมรายการนี้ชอบหรือไม่ชอบคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะฮะได้ข่าวว่าคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ข่าวว่าจะมี คุณ นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเข้ามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะคุณนลินีทวีสินนะครับมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้ข่าวว่าจะมีหม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้ข่าวว่าคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนั้นจะหันมาควบคลังแทนที่จะควบพาณิชย์ตกลงแล้วท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบนะฮะส่งความคิดเห็นเข้ามานะครับ เอส เอ็ม เอส อยู่ด้านล่างของจอนะฮะเบอร์จะปรากฏชอบกด วี หนึ่ง ไม่ชอบกด วี สอง นะฮะ ก็ไม่อยากจะตื่นเต้นมากสักเท่าไหร่กับการปรับคณะรัฐมนตรีเพราะว่าถึงเวลาหกเดือนจากตอนนี้ หรือบางทีแค่สี่หรือห้าเดือนอาจจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่อีกรอบหนึ่งก็ได้จริงๆแล้วการประกอบอาชีพเป็นข้าราชการการเมืองหรือเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีใน ยุคนี้สมัยนี้นั้นมีความมั่นคงไม่มากเท่าไหร่ นะต้องหาอาชีพสำรองไว้ล่วงหน้าหลังจากที่คุณเป็นรัฐมนตรีสักประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายเหมือนกันหลายคนที่หลุดจากโผในครั้งนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยบางคนผมคิดว่าไม่น่าหลุดด้วยซ้ำไปแต่ว่าก็ยังหลุดแสดงว่าในชีวิตนี้ชีวิตทางการเมืองไม่ค่อยมีอะไรแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนนะครับคือเราต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมไม่รู้ว่าถึงเวลาเนี่ยจะใช้แนวทางของดร.อุกฤษมงคลนาวินของคอนท ที่จะให้มีการแก้มาตราสองเก้าหนึ่งเสร็จแล้วให้คณะมีคณะกรรมการ พิเศษนะฮะยกร่างรัฐธรรมนูญหรือเข้ามาดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยที่คณะรัฐมนตรีต้องออกคำสั่งพิเศษ หรือจะเป็นแนวทางให้มีการจัดตั้งสสรขึ้นมาแบบที่พรรคเพื่อไทยเขาดูเหมือนว่าจะสนับสนุน หรือแบบที่ผมเคยคิดมานานในรายการนี้ก็คือแก้ไปตามมาตราสองเก้าหนึ่งเลย แล้วก็แก้เฉพาะบางข้อโดยไม่ต้องเสียเวลายกร่างทั้งฉบับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาประมาณปีหนึ่งถึงปีครึ่งก็แล้วแต่ละกันแต่ว่าเอกสารของอาจารย์อุกฤษมงคลนาวินเนี่ยถึงมือผมแล้วนะฮะ นะฮะไม่ได้เป็นเอกสารเชิญอะไรนะฮะผมนั่งลองอ่านดูเนี่ยนะฮะก็ข้างหน้าก็เขียนเรียนหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลผมเปิดอ่านดูแล้วก็เป็นเปิดอ่านอันที่ดอกเตอร์อุกฤษถืออยู่ในในภาพนั้นเนี่ยมีมุมมองที่น่าสนใจหลายเรื่องนะฮะไฮไลท์ของที่เป็นข้อเสนอของคอนทเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะ บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีบทบัญญัติบางส่วนที่เป็นบทบัญญัติที่ดีเพราะยึดมั่นในหลักนิติธรรมแต่ก็มีบทบัญญัติหลายส่วนที่ลบล้างและขัดแย้งกันเอง อันนี้จริงนะฮะผมได้อ่านดูรัฐธรรมนูญนี้ตั้งแต่สมัยก่อนที่มีการทำประชามติจนถึงตอนนี้หลายมาตราขัดแย้งกันเองนะฮะ หลายมาตราขัดแย้งกันเองผมไม่ทราบว่าผู้ร่างนั้นทราบหรือเปล่าแต่ว่ามันขัดแย้งกันเองในหลายมาตราเดี๋ยวถ้ามีถ้ามีโอกาสมีบทบาทจริงๆจะชี้ให้เห็น นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยคอนทเขาสรุปว่ามีบทบัญญัติหลายบทหลายมาตราที่ขัดกับหลักนิติธรรมอย่างแจ้งชัด นอกจากนั้นยังคงให้คณะบุคคลบางคณะที่ได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญในศาลรัฐธรรมนูญและในองค์กรอิสระซึ่งเป็นองค์กรที่กำหนดชะตากรรมของประเทศของประชาชนและของพรรคการเมืองของประชาชนของสมาชิกสภาที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชน มีคนที่ไม่ได้รับการโปรดเกล้า แต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันอยู่ในตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ด้วย นะฮะ ดอกเตอร์อุกฤษร่ายยาวเลยเนื้อหาน่าสนใจ ผมดูในตอนช่วงท้ายเนี่ย คอนทเขาสรุปว่า ยังมีอำนาจในการยุบพรรคการเมืองหรือการวินิจฉัยสถานภาพของการเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ย เรื่องบางเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นจากการกระทำของบุคคลหรือคณะบุคคลที่ยังทำหน้าที่อยู่โดยขัดต่อกฎหมายและขัดต่อหลักนิติธรรม อันนี้ตรงประเด็นมาก หลายคนที่อ่านสิ่งที่คอนทสรุป แล้วไม่ได้ให้เวลาไม่ได้ให้ความสนใจเพราะว่าคุณได้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยฝีมือของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติไปแล้ว หลายคนได้ลืมไปแล้วว่าคำประกาศคปคเนี่ยนะฮะ ในช่วงเดือนกันยายนปีสี่เก้าแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่เป็นพิษต่อการเมืองไทยในยุคปัจจุบันขนาดไหน ผมไม่ลืมและผมยังจำได้อย่างละเอียดมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นงานนี้ ถ้ารัฐบาลเอาจริงถ้าสภาเอาด้วยผมพร้อม คุณกล้าหรือเปล่าล่ะ คุณกล้าหรือเปล่าล่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดนี้เดินหน้าได้ แต่ว่าก็อยู่ที่สภานะฮะเป็นเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญอยู่ที่สภาเพราะฉะนั้นก็หวังว่าสสนั้นจะเริ่มเดินหน้าในการทำงานนายกรัฐมนตรีก็คงจะทุบโต๊ะได้เบื้องหลังก็คงจะมีการทุบโต๊ะว่าจะเอาหรือไม่เอาอย่างไร แต่เบื้องหน้าแน่นอนนายกรัฐมนตรีก็ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องของสภานี่เป็นเรื่องของประชาชน ผมย้อนกลับไปที่ การเคลื่อนไหวของกลุ่มของนายแพทย์เหวงโตจิราการแล้วกันเอาตามคำพูดนายกถ้านี่เป็นเรื่องของสภาถ้านี่เป็นเรื่องของประชาชนแล้วทำไมไม่มีสสของพรรคเพื่อไทยที่หยิบข้อเสนอในการยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในปัจจุบันสองห้าห้าศูนย์ให้เป็นเหมือนกับสี่สิบแบบที่กลุ่มของหมอเหวงคปพรเนี่ยนะฮะที่เขาเสนอเขามีร่างรายชื่อมาแสนหรือสองแสนคน รวมเข้าไปส่งเข้าไปที่สภาเจอดองมาแล้วประมาณสามปีได้ ร่างนั้นก็ยังอยู่เอาร่างนั้นก็ได้ถ้าไม่เอาร่างนั้นเอาสามสิบสี่อรหันต์ก็ได้ไม่เอาสามสิบสี่อรหันต์กลัวนักกลัวหนาก็เอาสองเก้าหนึ่งแก้ไปเลย หรือไม่ถ้าพวกคุณจะเอาสสรสามก็เอาจริงๆแล้วทำให้เกิดสักทีจะไม่ได้เสียเวลา ผ่านช่วงนี้ไปไม่มีโอกาสแก้เผลอๆธนูจะปักที่เข่าเสียแล้วนะอย่าลืมคำพูดนี้ คราวนี้มันมีโพลที่ออกมาด้วยซึ่งผมนั่งดูโพลนี้แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าเจตนารมณ์ของโพลนี้คืออะไร มีการไปถามว่า ประชาชนเคยอ่านหรือไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญ เอ แบค โพลเขาทำผลออกมาเนี่ย ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่เคยอ่าน สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เคยอ่านบ้าง เสร็จแล้ว เอ แบค โพลเขาถามความรู้สึกนึกคิดของประชาชนในแต่ละภูมิภาค ปรากฏว่าที่สะท้อนออกมาก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะฮะฐานเสียงของเพื่อไทยเนี่ยอยากให้แก้รัฐธรรมนูญ ภาคใต้ฐานเสียงของประชาธิปัตย์ ไม่อยากให้แก้ รัฐธรรมนูญ นี่ผมไม่อยากจะกล่าวให้ เอ เบค โพลว่า เอ เบค โพลต้องการที่จะทำโพลออกมาแล้วชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในความจริงความคิดเห็นนี้มันก็มีนะฮะเหมือนกับสมัยที่คมช.หรือตอนนั้นเป็นคปค.เขาฉีกรัฐธรรมนูญเขาก็ไม่ได้ถามเขามาดูโพลอย่างนี้ ในช่วงระยะเวลาหลังจากนั้นตอนที่มีการรณรงค์ทำประชามติรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ภายใต้กฎอัยการศึกในหลายๆจังหวัด ตอนนั้นประชาชนที่ไม่ได้เคยอ่านรัฐธรรมนูญฉบับนั้น ตัวเลขก็ประมาณนี้แหละฮะ ไม่ได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงในที่สุดแล้วเนี่ยจะทำไม่ทำเนี่ยมันต้องมี conviction ผมหวังว่า หลังจากนี้จะมี conviction ในการทุบโต๊ะแล้วทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้วถ้าเกิดคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรบอกว่านี่เป็นเรื่องของรัฐสภา ก็ขอให้มีใครในรัฐสภารับลูกไปแล้วก็เดินหน้าเรื่องนี้อย่างจริงจังสักที ไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอคอนทนะฮะ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover มีบทความในหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ซึ่งเขาเขียนถึงวิวัฒนาการทางการเมืองในการสร้างประชาธิปไตยในประเทศอียิปต์และเขาก็โฟกัสไปถึง ชีวิตของสุภาพสตรีในในประเทศอียิปต์ในยุคหลังฮอสนีมูบารัก แล้วก็บทความนี้เขาบอกว่า woman uh, find power still hinges on men คืออำนาจเนี่ยนะอำนาจที่ประชาชนชาวอียิปต์นั้นเริ่มที่จะได้มาอยู่ในกำมือของตนเองเนี่ย มันยังเป็นอำนาจที่มาอยู่ในกำมือของผู้ชายซะส่วนใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดพรรคมุสลิมบราเธอร์ฮูดนั้นได้ก้าวขึ้นมาเป็นพรรคที่เป็นตัวแทนประชาชนเป็นเสียงข้างมาก ยังไงยังไงเนี่ยนโยบายที่ออกมาก็จะเป็นนโยบายที่ไม่ได้เพิ่มสิทธิ์ให้กับสุภาพสตรีให้มีความเท่าเทียมกันในสังคมในประเทศอียิปต์แบบที่เป็นในประเทศอื่นๆ เพราะฉะนั้นยังเป็นปัญหาอยู่คือสร้างความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยในรูปแบบของการเลือกตั้งเนี่ยมันสร้างได้ง่ายๆแต่การปฏิวัติสังคมจริงๆเนี่ยและสร้างความเท่าเทียมกันในสังคมระหว่างเพศหญิงกับเพศชายเนี่ย เป็นสิ่งที่ยากมาก บางทียาก จนถึงจุดที่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบก็ยังมี การกดขี่กันระหว่างเพศชายและเพศหญิงนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นบทความที่ศึกษาถึงวิวัฒนาการในประชาธิปไตยของอียิปต์ซึ่งเริ่มก้าวผ่านความเป็นเผด็จการสมบูรณ์แบบไปแล้วมีการเลือกตั้งมีการเมืองที่เปิดโอกาสให้พรรคการเมืองต่างๆนั้นเข้ามามีบทบาทเสนอนโยบายที่น่าจะช่วยในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในอียิปต์น่าจะเปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นสามารถตรวจสอบการทำงานของภาครัฐได้มากยิ่งขึ้นแต่ว่าแก้ปัญหาสตรีไม่มีสิทธิ์เท่ากับผู้ชายได้หรือไม่ยังไม่ค่อยได้ หนึ่งในเหตุผลนั้นนะฮะก็เป็นเรื่องของศาสนาด้วยนะครับซึ่งยังไม่พูด ถึงในรายการนี้แล้วกันแต่ว่าหนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือเรื่องของศาสนาด้วยก็คือคำสอนทางศาสนานั้นยังมีบทบาทสำคัญนะในการเป็นหลัก ที่เขานำมาใช้ในการร่างกฎหมายที่ปกครองทุกคน แต่ว่าปกครองทุกคนอย่างไม่ค่อยเท่าเทียมกัน จริงแล้วสภาพ สภาพชีวิตของสุภาพสตรีในซาอุดิอาระเบียเนี่ยแย่กว่าในอียิปต์อีกถ้าไปดูในรายละเอียดนะครับแต่ในอียิปต์ก็ถือว่ายังมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นให้พัฒนาการไป ดีกว่านี้ไหนๆถ้าจะเป็นต้นแบบของประเทศที่ ประสบกับภาวะประชาธิปไตยครึ่งใบหลัง Arab Spring พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีหลายประเด็น
I think what we're seeing is that
สนับสนุนโดย รอยไทย ทันใจ อร่อยจริง
ก็ถามท่านผู้ชมนะครับวันนี้ว่าชอบหรือไม่ชอบคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่กำลังจะมีขึ้น นะที่มีการปรับครม.ครั้งใหญ่นะฮะผลปรากฏว่าที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอก็คือประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ชอบ โอ้ อยากให้มีความเป็นกลางนิดหนึ่งจริงแล้วคณะรัฐมนตรีชุดนี้ก็ยังมีจุดบกพร่องมากนะชุดใหม่เนี่ยนะฮะ ดีกว่าชุดเก่าไหมน่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่ามีคนที่มี credential มากกว่าเข้าไปเป็น รัฐมนตรีในตำแหน่งสำคัญสำคัญแต่ว่าหลายคนที่หลุดผมคิดว่าก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ว่าผู้ชมรายการ The Daily Dose ส่วนใหญ่ชอบครม.ชุดใหม่นี้ เอาล่ะประเด็นที่น่าสนใจที่ต้องพูดถึงแล้วก็เปรียบเทียบกับการเมืองไทยได้แล้วเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมขอ บอกเลยว่าปากีสถานเขาเจอหนักกว่าเรา คือกระบวนการตุลาการภิวัตน์ในบ้านเราเนี่ย มันก็มาถึงจุดที่ก้าวก่ายมาสู่อำนาจของฝ่ายบริหารมากเกินกว่าที่ควรจะเห็น แต่ว่าในปากีสถานนี่ถึงขั้นแบบที่ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเกิดขึ้นได้จริงๆเพราะว่ามีศาลในปากีสถาน เขาเรียกตัวนายกรัฐมนตรีฮะ โอเคศาลเรียกตัวนายกรัฐมนตรีไปชี้แจงในเรื่องบางเรื่องก็พอรับได้ แต่สิ่งที่ศาลในปากีสถานนั้นทำในครั้งนี้ก็คือพยายามที่จะหาเรื่องในการเอานายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะออกจากตำแหน่งให้ได้ยูซุฟราซากิลานีนั้นถูกศาลในปากีสถานเรียกตัวไป เพื่อไปชี้แจงว่าเหตุใดถึงไม่ ดำเนินคดีแล้วศาลในปากีเขาให้ดำเนินคดีคดีกับใครรู้ไหมฮะเขาให้ดำเนินคดีกับประธานาธิบดีฮะ คือยูซุฟราซากิลานีเนี่ยถูกเรียกร้องโดยศาลและถูกกดดันโดยศาลเรียกไปชี้แจงสื่อมวลชนก็ไปทำข่าวถ่ายทอดสด เปิดโปงนะฮะเล่นงานนายกรัฐมนตรีต่อหน้าสาธารณชนให้มีสื่อถ่ายทอดสดเลยให้เห็นแล้วว่าตกลงแล้วนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นคนที่ปล่อยปละละเลยแล้วก็เลือกที่จะไม่ดำเนินคดีตามข้อกล่าวหาที่ทางกระบวนการยุติธรรมเขาชงให้เนี่ยนะฮะดำเนินคดีต่อผู้บังคับบัญชาของเขาเองก็คือประธานาธิบดีอาซิฟอาลีซาดารี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผบทบพลเอกอัชฟากเพอร์เวสคายานีเนี่ยออกมาขู่ไม่ให้นายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีของปากีสถานนั้นวิพากษ์วิจารณ์ ตัวเขาเอง ออกมาขู่ไม่ให้นายกและประธานาธิบดีวิพากษ์วิจารณ์ผบทบนี่คือออกมาออกจากปากของผบทบเองวันหนึ่งผ่านไป ผู้พิพากษาตบท้ายด้วยการ เรียกตัวนายกรัฐมนตรีมาชี้แจงว่าทำไมคุณไม่จัดการดำเนินคดีกับข้อกล่าวหาทุจริตคอร์รัปชัน ต่อประธานาธิบดีซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของเขา คือยังไงยังไงเนี่ยนะฮะพูดง่ายๆอำนาจหลักในการปกครองประเทศในปากีสถานเนี่ย มันอยู่ที่กระบวนการยุติธรรม มันอยู่ที่ศาลฎีกา อำนาจหลักในการ ถือกำลังทั้งหมด ที่จะชี้อนาคตสำหรับประเทศปากีสถานก็อยู่ที่กองทัพพูดง่ายๆก็อยู่ที่ผบทบ General อาชฟาก เพอร์เวส คายานี นายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีในปากีสถานถึงแม้ว่ามาจากการเลือกตั้งแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย และโดยเฉพาะยิ่งในยุคที่สหรัฐอเมริกานั้นไม่ต้องการที่เข้ามายุ่งเกี่ยวแล้วหลังจากที่ประธานาธิบดีซาดารีให้ทูตประจำกรุงวอชิงตันดีซี เขียน memo พิเศษถึงประธานาธิบดีโอบามาให้ช่วยมาจัดการกับกองทัพของปากีสถานของเขาหน่อยเนี่ย สหรัฐอเมริกาก็ไม่เข้ามาช่วยสหรัฐอเมริกานั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของปากีสถานแต่มีความสัมพันธ์ที่ยอดแย่ กับหน่วยงานข่าวกรองของกองทัพของปากีสถานหน่วยงานที่มีชื่อว่า ไอ เอส ไอ และมีความสัมพันธ์ที่ยอดแย่กว่านั้นไปอีกกับกระบวนการยุติธรรมของปากีสถานทั้งหมด ซึ่ง operate อย่างมีความเป็นเอกเทศอย่างสมบูรณ์แบบอิสระสุดยอดจากรัฐบาลและจากกองทัพอีกด้วย นี่คือปัญหาของการเมืองในปากีสถานนี่ฮะ แต่ละฝ่ายนั้นคิดว่าตนเองนั้นเป็นใหญ่คิดว่าตนเองเป็นสถาบันหลักของชาติ กองทัพปากีก็คิดว่าตนเองเป็นสถาบันหลักของชาติ ปกป้องประเทศรักษาความมั่นคงดูแลผลประโยชน์ของประชาชนเพื่อประชาชน เสร็จแล้วคุณก็มีวงการของนักวิชาการที่เติบโตขึ้นมาแล้วประกอบอาชีพเป็นทนายประกอบอาชีพเรียนมาทางด้านกฎหมายไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้พิพากษาเป็นใหญ่เป็นโตแล้วคิดว่าตนเองนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันหลักของชาติเหมือนกัน มีทหารคิดว่าตนเองเป็นสถาบันหลักของชาติ มีศาลมีผู้พิพากษามีทนายซึ่งแปรรูปตนเองเป็นนักเคลื่อนไหวเป็น activist ออกมาชุมนุมต่อต้านประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งออกมาชุมนุมต่อต้านทั้งซาดารีและทั้งกิลานี ก็มีกระบวนการยุติธรรมที่เชื่อว่าตนเองเป็นสถาบันหลักของชาติ เสร็จแล้วคุณมีนายกกับประธานาธิบดี ที่เชื่อพอๆกัน ทุกอย่างพังทลายลงเพราะว่ามันไม่มีศูนย์รวมแห่งอำนาจเลย มันจะในที่สุดแล้วนำปากีสถานไปสู่ความล้มเหลวในการปกครองเพราะว่าไม่มีใครที่ในที่สุด ทุบโต๊ะได้ ผมไม่บอกว่าจะต้องมีแบบจีนซึ่งทุบโต๊ะได้แต่ว่าในแบบที่ปากีสถานมีก็จะล้มเหลวในการปกครองซึ่งปัจจุบันปากีสถานก็ใกล้ที่จะเข้าสู่ภาวะแห่งความเป็นรัฐล้มเหลวหรือ failed state ทุกๆวันนี้ ถึงเวลาของช่วง Global Voices น่าสนใจว่าก่อนหน้านี้ก็มีประเทศสกอตแลนด์ที่ต้องการแยกตัวออกจากสหราชอาณาจักรนะฮะแยกตัวออกจากสหราชอาณาจักรเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสกอตแลนด์ที่ต้องการที่จะทำประชามติ เพื่อแยกตนเองออกจากสหราชอาณาจักรนะฮะแต่ว่ามีประเทศซึ่ง อยู่ในเครือจักรภพ อยู่ในเครือจักรภพในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยู่ภายใต้การปกครองของสหราชอาณาจักรแต่ว่ามีประมุขของประเทศ เป็นสมเด็จพระราชินีควีนอลิซาเบธที่สองนะครับและประเทศที่ต้องการแยกตนเองออกมาจากสหราชอาณาจักรออกมาจากเครือจักรภพในที่นี้เนี่ย ก็คือประเทศที่มีชื่อว่าจาเมกา นะเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวไปเป็นจำนวนมากนี่คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของจาเมกา แล้วเขาเลือกที่จะประกาศ เลยว่าต่อไปนี้เนี่ยจะขอให้มีการเลือกตั้งประมุขของประเทศเองนะแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ได้จากการเป็นสมาชิกของเครือจักรภพ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะว่าคุณจะไม่ค่อยได้เห็นปรากฏการณ์อย่างนี้คือในปัจจุบันก็จะมีอย่างแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีบาเบโดสนะฮะเกาะบาฮามัสเกรนาดาปาปานิวกิเนียโซโลมอนไอแลนด์ตูวาลูเซนต์ลูเชีย พวกเกาะเล็กๆนะฮะแถวแคริบเบียนเนี่ยนะฮะเซนต์วินเซนต์ เดอะเกรนาดีนส์เบลีสแอนติกวาบาบูดาแล้วก็ เซนต์คิตส์แล้วก็เนวิสเนี่ยซึ่งมี ประมุขของประเทศเป็นควีนอลิซาเบธ อยู่ดีๆเนี่ยนะรัฐมนตรีคนนี้ซึ่งชนะการเลือกตั้งประกาศเลยว่า เดี๋ยวจะเลือกตั้งประมุขของประเทศเองแล้วก็ไม่ขึ้นกับเครือจักรภพอีกต่อไป ผมก็มานั่งคิดดูในความเป็นจริง น่าจะมีเหตุมีผลเพราะว่า อังกฤษนั้นก็ไม่ได้มีศักยภาพเหมือนกับที่เคยมีในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คือทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าให้ เจเมกานั้นเป็นส่วนหนึ่งของเครือสหรัฐอเมริกา แล้วมีประธานาธิบดีบารักโอบามาเป็นประมุขนั้นอาจจะได้อะไรที่มากไปกว่าในเชิงสิทธิประโยชน์ นะทางด้านความมั่นคงและทางด้านการค้า กว่าการที่ให้ควีนอลิซาเบธนั้นเป็นประมุขของประเทศโดยที่ ไม่ได้อะไรจากสหราชอาณาจักรเลย คือผมแค่มองได้ซ้ำไปว่าในการที่คุณอยู่ในคลับของเครือจักรภพเนี่ยมันคุ้มถ้าเกิดคุณได้สิทธิประโยชน์ถ้าคุณเป็นเจเมกาแล้วคุณได้อะไรจากอังกฤษเนี่ย แต่ในปัจจุบันอังกฤษไม่ได้มีศักยภาพเหมือนในอดีตนะฮะไม่ได้ว่าโทนี่แบลร์ซึ่งเพิ่งมาเยือนไทย คือพูดตามตรงถ้าให้ พันธมิตรนี้เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกานั้น ผมว่าจาเมกาจะได้อะไรมากกว่านี้ นะเป็นสิ่งที่นายกคนใหม่ของจาเมกาน่าลองคิดดู พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายประเด็น
Now, I think what we're seeing is, is
Daily Quote วันนี้เรื่องเศรษฐกิจนะครับจากคุณทรงธรรมปิ่นโตนะครับธนาคารประเทศไทยบอกว่าค่อนข้างชัดเจนว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะชะลอลงมากกว่าที่เคยมองไว้ส่วนเศรษฐกิจไทยนั้นผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยที่ออกมาในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนก็ยอมรับว่าสูงกว่าที่คาดไว้แต่ไม่ถึงกับมากจนทำให้ประหลาดใจส่วนเรื่องที่ว่าทิศทางดอกเบี้ยจะเป็นอย่างไรเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับกนง.ซึ่งจะ มีคนชั่งน้ำหนักว่าดอกเบี้ยที่ลดลงไปแล้วเพียงพอหรือไม่รวมทั้งต้องขึ้นกับปัจจัยใหม่ๆที่จะเข้ามาจนถึงวันที่จะมีการประชุม ยี่สิบห้า มกราคม นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่ากนง.นั้นจะลดดอกเบี้ยในครึ่งปีแรกประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนทั้งปีผมยังไม่ทราบเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ารอบแรกในกนง.นั้นจะปรับดอกเบี้ยไปในทิศทางไหน Daily Pick ในวันนี้ย้อนกลับไปดูภาพของเรือครูซคอนคอร์เดียเนี่ยฮะเสียชีวิตไปหกรายสูญหายยี่สิบเก้า ตอนนั้นผมเคยขึ้นครูซนะฮะ ถ้าเห็นภาพนี้ก่อนสงสัยไม่กล้าไปขึ้นครูซแล้วแต่ว่าเข้าใจว่าเหตุผลก็คือ กัปตันเรือนั้นประมาทนะครับกัปตันเรือนั้นประมาทก็เป็นเรื่องราวที่เห็นแล้ว น่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าผมเคยขึ้นครูซแล้วก็ตอนนั้นไปของค่าย Silver Sea ดีเยี่ยมดีมาก นะฮะก็ไม่รู้ว่าอลังการเท่าคอนคอร์เดียหรือเปล่าแต่ว่า ปลอดภัยนะฮะแล้วกลับกลับมาอย่าง happy ตอนนั้นไปช่วง ช่วงฮันนีมูน เอาละนะฮะสรุปผลหน่อยว่าตกลงแล้วประชาชนที่ดูรายการ The Daily Dose ชอบครม.ชุดใหม่หรือไม่ ผู้ชมรายการนี้อาจจะเลือกข้างง่ายเกินไปนิดหนึ่งนะฮะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมยังไม่ค่อยชอบครม.ชุดนี้เท่าไหร่เลย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเกรดที่ เก้าสิบหก เขาบอกสูงเกินไป นะฮะผมว่าสูงเกินไปนะผมให้ ผ่านหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยแต่ว่าโอเคผมให้ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วกันตอนนี้ดีกว่าชุดก่อนหน้านี้แต่ว่าถ้าคุณธีรชัยหลุดเสียดายคุณธีรชัย นะครับ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ติดตาม World Update นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ